สวัสดีครับพบกับสกลฟิชชิ่งนะครับวันนี้ก็ จะมาตกปลานะครับ พอดีว่า ว่างจาก การงานนะครับ เลยว่าจะ มาดูหมายสักหน่อยนะครับ มาด้วย รอกตัวเดิมนะครับราคาประหยัดนะบวกกับ คันก็ ตัวเดิมนะครับของ ที่ใช้อยู่ก็ วีแบททั้งเซ็ตนะครับ จะมา ตกปลาช่อนหรือปลาชะโดนะครับเดี๋ยว ให้ดูตัวเหยื่อนะครับ วันนี้ดูหมายแล้ว ค่อนข้างจะมีแหนเยอะนะครับก็เลยว่าจะใช้เป็นกบยางนะครับ กบยางของ อาเมนโดนะครับ อาเมนโดมองเห็นฮะ จีสติงแดงนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูหมายนะฮะขออนุญาต ต่อเบ็ดก่อนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวจะพามาดูหมายนะครับ ลักษณะของหมายฮะ ช่วงเย็นๆนะครับ พอดีพระอาทิตย์ก็ใกล้จะตกดินแล้วฮะ ไม่รู้ว่าปลาจะกินหรือเปล่าครับจะแห้วหรือเปล่า เนี่ยลักษณะของ หมายนะครับ จะค่อยๆตีเลาะๆตลิ่งไปครับ มี บัวมีแหนเยอะนะครับ ก็เลยว่าจะใช้กบยางนะครับ ไปดูหมายนี้ครับตามมาฮะ let's go ดูครับท่านผู้ชมจะมีตัวหรือเปล่าครับ รู้สึกว่าก็จะเงียบ เหมือนกันนะครับมีนกเป็ดน้ำด้วยนะ เป็ดน้ำเล่นน้ำ ติดครับท่านผู้ชม ชมครับเอาแล้วครับเอาแล้ว เอานะครับ โอ้โห นะฮะ กบยางเอามาดูครับ ครับ ยา ไม่แห้วแล้วครับ กบยางเอามาดูครับติด ไป ศพเลยนะครับ เดี๋ยวจะปล่อยนะครับตัวนี้ ช่วง ตอนเย็นแล้วนะครับ ขออนุญาตปล่อยครับ ดูครับ นะครับ แล้ว โอเคครับ รอนฮะวันนี้ อามาโด จิสติงแดง ฮะสปอนเซอร์อย่าลืมครับ <laughs> วีแบทครับ ไม่แห้วแล้วครับไม่แห้วแล้ว โอเคครับสรุปว่าได้1แต้มนะครับวันนี้ก็ ขอขอบคุณนะครับสำหรับ ผู้ที่ติดตามนะ เพื่อนๆทุกท่านนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ บาย